สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมาลีชัยโสม ครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า สำหรับประวัติความเป็นมาของผีตาโม่ไทหล่ม ผีตาโม่ไทหล่ม มีประวัติความเป็นมา อันเป็นเวลาช้านาน จากการบอกเล่าของ คนเฒ่าคนแก่ในสมัยโบราณ มีความเชื่อกันว่า ตาโม่นั้น เป็น คนที่มีรูปร่างหน้าตาน่ากลัวนะคะรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็ชอบสนุกสนานเมื่อมีงานเทศกาลตาโม่นี่ก็จะไปร่วมในงานเทศกาลเหล่านั้นด้วย โดยการที่จะนำเอาวัสดุในท้องถิ่นอย่างเช่นพวกหวดพวกมวยนึ่งข้าวแล้วก็พวกผ้าห่มขาดพวกอะไรต่างๆที่เป็นวัสดุที่เหลือใช้นะคะเอามาตกแต่งร่างกาย เพื่อที่จะนำมาใช้ในการหลอกล่อผู้คน ให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานพร้อมกับความกลัวไปด้วยนะคะ เมื่อมีงานที่ไหนตาโม่ก็จะไปร่วมแจมไปร่วมสนุกสนานในขบวนแห่ด้วยนะคะ จนกระทั่งเป็นที่ ชอบใจเป็นที่ตื่นกลัวของชาวบ้านในครั้งกระโน้นนะคะ ชาวบ้านเมื่อเห็นผีตาโม่มาเด็กๆที่ร้องไห้กระจองงอแงก็จะ กลัวนะคะก็จะกลัวก็จะหยุดร้องไห้ จนกระทั่งเมื่อตาโม่ได้สิ้นชีวิตไปนะคะ จากภาพเหตุการณ์ก็ยังติดตาตรึงใจของผู้คนในครั้งกระโน้นนะคะ เสร็จแล้วพอในสมัยต่อมา เมื่อเด็กที่ชอบร้องไห้กระจองงอแงชอบเอาแต่ใจตัวเองผู้ใหญ่ก็จะนำมาเป็นกุศโลบาย เพื่อที่จะ อบรมเลี้ยงดูบุตรหลานที่ชอบร้องไห้เอาแต่ใจตัวเอง ก็จะหลอกเด็กนะคะก็จะนำมาหลอกเด็กว่า หยุดนะเดี๋ยวผีตาโม่จะมากินตับ เมื่อเด็กได้ยินคำว่าผีตาโม่ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยนะคะว่าตาโม่หน้าตาเป็นยังไงนะคะเด็กก็จะกลัวแล้วก็หยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีหยุดร้องไห้หยุดอะไรต่างๆทันที สำหรับผีตาโม่ไทหล่มนะคะ กับผีตาโขนเมืองเลยนะคะซึ่งเป็นที่กล่าวขานถึงนะคะ ผีตาโม่ไทหล่มนั้น จะแตกต่างจากผีตาโขนเมืองเลยนะคะผีตาโม่ของเรานั้น ในเรื่องของการประดิษฐ์นะหน้ากากของเราเป็นลักษณะแบบที่ หงายจะเป็นแบบคว่ำนะคะของ ผีตาโขนนะเขาจะใช้หวดในลักษณะที่หงายขึ้นนะคะซึ่งรูปแบบตรงนี้เราจะไม่เหมือนกันส่วนของเรานั้นจะเน้นวัสดุท้องถิ่น อย่างเช่นกระบวยตักน้ำซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะหาดูได้ยากนะคะ กระบวยตักน้ำแล้วก็กะลามะพร้าวมาประดิษฐ์ทำเป็นหน้ากาก รวมทั้งกระด้งเล็กนะคะซึ่ง ตามประวัตินะคะตะโม่นี่จะปากกว้างเหมือนกระด้งนะคะก็เลยนำกระด้งมาประดิษฐ์เป็นหน้ากาก แล้วก็จะลิ้นยาวเหมือนเปรตนะคะ ก็จะมีลิ้นยาวห้อยออกมานะคะซึ่งเป็นลักษณะที่แตกต่างประการที่หนึ่งอีกประการหนึ่งนั้นก็คือวัตถุประสงค์ของเรานี่จะแตกต่างกันนะคะ ของเรานี้เป็นวัตถุประสงค์ในเป็นกุศโลบายของคนโบราณนะคะที่นำมาอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานนะคะซึ่งอันนี้จะแตกต่างกันไป สำหรับการแสดงนะคะการแสดงของเรานั้น เราก็จะไปแสดงในงานเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะเทศกาลงานบุญบั้งไฟนะคะซึ่ง แรกเริ่มเดิมทีซึ่งผีตาโม่เราเกิดขึ้นจากงานประเพณีบุญบั้งไฟที่บ้านนาทราย หุ่นของผีตาโม่นะคะ ผีตาโม่ก็จะมีอยู่3ลักษณะ คือลักษณะตะโม่ที่เป็นหุ่นใหญ่นะคะโดยประดิษฐ์จาก คือเราจะใช้สุ่มนะคะสุ่มไก่สุ่มนะคะประดิษฐ์เป็นตัวซึ่งมีตัวอ้วนนะคะ แล้วก็ส่วนหัวเราก็จะใช้เข่ง แล้วก็ใช้ทางมะพร้าวเป็นวัสดุทำเป็นจมูกนะคะ ตาก็จะใช้ลูกมะพร้าวเป็นลูกใหญ่ๆเป็นตาโปนนะคะ แล้วเขานี่ก็เราจะใช้พวกไม้เนื้ออ่อนนะคะเขาเหมือนลักษณะของเขาควายนะคะเป็นเขายาวเขาแหลมเขาลักษณะหลายๆแบบ อันนี้เป็นลักษณะของผีตาโม่ใหญ่เสร็จแล้วก็จะสวมเครื่องแต่งกายซึ่งเราจะเน้นดำนะคะ แล้วก็จะมีผ้าคาดพุงคาดเอวมีกระโหลกตะลอแขวนนะคะดังในรูปภาพที่ จะนำเสนอนะคะ ก็เป็นผีตาโม่ใหญ่ซึ่งเป็นหุ่นใหญ่อันนี้ใช้สำหรับตั้งโชว์ หรือในขบวนแห่เราใช้ตั้งบนรถนะคะเวลาแห่ ผีตาโม่แล้วก็จะมีผีตาโม่ขนาดกลาง ขนาดกลางก็คล้ายๆผีตาโม่ใหญ่นะคะ แล้วก็จะใช้คนเข้าไปในหุ่นนะคะไปแสดง บางทีถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็อาจจะใช้2คนนะคะไปเต้นสนุกสนานอยู่ในนั้นนะคะ ก็ อีกลักษณะหนึ่งก็เป็นหุ่นตะโม่เล็กนะคะตะโม่เล็กก็อย่าง ที่เด็กๆแต่งหรือผู้ใหญ่หรือชาวบ้านแต่งนะคะก็คือสวมหน้ากากแล้วก็สวมเสื้อผ้า แล้วก็ มีกระดิ่งกระโหลกกระลอแขวนเอวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีก หุ่นอีกแบบหนึ่งนะคะก็เป็นผีตะโม่ที่ใช้คนอ้วนนะคะคนอ้วน แล้วก็ไม่สวมเสื้อแต่จะสวมหน้ากากอย่างเดียวแล้วก็จะมีการเพ้น นะคะมีเพ้นหน้า บนพุงบนท้องนะคะ อันนี้ก็ เป็นลักษณะของผีตะโม่นะคะ ซึ่งในรูปของขบวน เราก็จะประกอบไปด้วย มีเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะซึ่งประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน เป็นประเพณีเก่าแก่โบราณก็จะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าพ่อเจ้าแม่จะนำหน้าขบวน หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนประกอบ องค์ประกอบก็จะมี ธงพันชิ้นนะคะซึ่งเป็นที่เราจะมาตกแต่งขบวนให้เกิดความสวยงามแล้วก็มี ธง ซึ่งชาวบ้านเขาจะเรียกว่าทุงนะคะ เป็นลักษณะ ที่ใช้ซึ่งแต่ละหมู่บ้านนี้เขาจะประดิษฐ์ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น มโหรีซึ่งเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็จะ รำประกอบมโหรีซึ่งก็จะมีกลองปั้งนะคะกลองปั้ง มีแคนแล้วก็มีฆ้องมีฉาบมีฉิ่งมีกรับมีกะลอนะคะอันนี้เป็นส่วนประกอบของมโหรี ซึ่งการตีกลองปั้งนั้นก็เป็นจังหวะ ก็จะเป็นจังหวะของพื้นบ้านนะคะ ซึ่งก็บางครั้งก็จะมีการร้องประกอบด้วยส่วนผีตาโม่นั้นเราก็จะมาสนุกสนาน มาร่วมงานด้วยนะคะ ก็จะเต้นรำกันไป ซึ่งการเต้นรำของผีตาโม่นั้นก็จะมีสองลักษณะ ซึ่งถ้าเป็นประเพณีที่ในรูปของขบวนแห่แล้วก็จะเต้นตามจังหวะกลองปั้งนะคะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะหลอกเด็กหลอกไปข้างทางนะคะหลอกผู้คนไปข้างทางเพื่อให้เกิดความตื่นกลัวทั้งสนุกสนานทั้งกลัวไปด้วย ที ซึ่งการแสดงบนเวทีนี้ก็ เป็นการเต้นประยุกต์นะคะบางครั้งก็จะมีการต่อตัวเพื่อให้เกิดความตื่นกลัวนะคะ มีการ